เผาไม่อยู่ละไม่อยู่ละ ไม่อยู่ละ เดินไปไหนเดินไปหาพี่แฝด เดินจริงๆเดินไม่ท่านี่จอดนี่ถ้าพอได้ออกมาข้างนอกอะ ดูสภาพหลัง <laughs> อุตส่าห์เอาไปใส่ไว้ให้ว่ามันได้อุ่นๆเนาะ ไหม ยับเยิน นี่ก็เดินจริงๆนี่เดินไปไหน เดิน เดินไปหาแม่เหรอเดินไปหาแม่หลงเนาะ ฮะ อ่ะ <laughs> หายใจ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องเจ้าเตี้ยนะคะ เอ่อ ก็อย่างที่แม่ได้ลงในชุมชนว่า วันแรกที่เอาเตี้ยไปอ่ะ ก็คือเมื่อวานซืนใช่ไหมวานซืน ผลการอัลตราซาวด์อ่ะ คือในท้องของเตี้ยมันมีน้ำอยู่เต็มเลยค่ะ เบียดอยู่ในช่องท้องทำให้เขา หายใจลำบาก หายใจเหนื่อยหอบนะคะ ก็ตอนแรกหมอได้ให้ยาขับน้ำแต่มันไม่เป็นผลนะคะ ทีนี้หมอเขาก็เลยคุยกันว่าจะ จะอะไรเจาะ เจาะเอาน้ำออกนะคะ แต่ก็ ต้องดูความดันดู ในเรื่องของ อะไรวะ ความดันแล้วก็อุณหภูมิร่างกายแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่ามันมีความเสี่ยงพอสมควรสำหรับเตี้ยในรอบนี้นะคะ เพราะว่าท้องเขาโตมาก แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบ เตี้ยมีภาวะของตับโตม้ามโตด้วย หมอเขาก็กลัวว่าจะโดนอวัยวะจุดอื่น ซึ่ง พูดง่ายๆว่ามันมีความเสี่ยงพอควรน่ะนะคะ แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่เจาะก็ไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้ อ่าเตี้ยหายใจลำบาก แล้วก็มีโอกาสที่จะช็อกได้สูงอะค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าหมอเขาจะให้คำตอบว่ายังไงนะคะ แม่ก็ ขอความ เมตตาจากทุกๆท่านให้กับเจ้าเตี้ยด้วยนะคะ อนุเคราะห์ ค่า รักษาของเตี้ยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ทางการเงินก็อัปเดตค่าใช้จ่ายมาอีกแล้ว เพราะว่าวันแรกที่ไปน่ะ ก็ค่ารักษาก็ร่วม สามพัน แล้วค่ะ เฉพาะวันแรกนะคะ เกือบ สามพัน น่ะ แม่มัดจำไป สามพัน เฉพาะวันแรกก็ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น เพราะว่าเฉพาะค่า เอ่อ เจาะเลือด ค่าอัลตราซาวด์ก็ปาเข้าเกือบ สองพัน แล้วค่ะ ยังไม่รวมค่ายงค่ายานะคะ ก็ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใจบุญที่พอจะมีกำลังทรัพย์เมตตาเตี้ยมันด้วยนะคะ คือเตี้ยมันก็คงจะอยู่กับพวกเราอีกไม่นานแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ทรงๆสุดๆอยู่แบบนี้นะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ส่งต่อแม่แล้วก็เด็กๆบ้านสิชลนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ